สวัสดีค่ะ พบกับ Sweet Tarot กันนะคะ วันนี้นะคะเรามาใน Pick A Deck นะคะ อยู่ในซีรีส์ Self and Soul Development นะคะ เป็นซีรีส์ในการพัฒนาตัวเอง เพื่อการเจริญเติบโตทางจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณนะคะ ให้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแบบเป็นตัวเองมากขึ้นนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือสิ่งที่บรรพบุรุษอยากบอกเรานะคะ หัวข้อนี้เป็น Self and Soul Development ยังไงนะคะ ก็ข้อความจากบรรพบุรุษของเราเพื่อมาบอกสิ่งที่เราควรจะต้องรู้นะคะ บอกสิ่งที่จะทำให้เราตื่นรู้หรือว่าพัฒนาตัวเอง หรือเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าบรรพบุรุษของเราก็ย่อมหวังดีกับลูกหลานของเขาใช่ไหมคะ หวังดีกับเรา เขาก็จะมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราเสมอนะคะ แล้วก็นี่เป็นสิ่งที่เขาอยากบอกกับเรานะคะ เช่นเคยนะคะ เป็น general reading นะคะ ก็อาจจะตรงกับบางคน ไม่ตรงกับบางคน ตรงกับบางเรื่อง ไม่ตรงกับบางเรื่องนะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มีไพ่ให้เลือก สาม กองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่หนึ่งจะแทนด้วย Amethyst นะคะ นี่ กองที่สองนะคะ Red Jasper นะคะ กองที่สามเป็น Green Evangeline นะคะ โอเค เลือกกองไพ่ที่คุณสะดุดตาที่สุดหรือรู้สึกดึงดูดที่สุดนะคะ ถ้าไม่มีสมาธิก็ให้ pause ไว้นะคะ แล้วก็ทำใจนิ่งๆ แล้วก็เลือกกองไพ่นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ ไปกดดู time stamp ข้างล่างได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เป็น Amethyst นะคะ มาดูกันนะคะ บรรพบุรุษอยากบอกอะไรเราบ้างนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่ง ว้าว Lover นี้สำหรับนี้สวยมากเลยนะคะ เอ้โอเค นี้ใช้ Tarot นะคะ แล้วก็ใช้ Oracle อ่า โอเค คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ บรรพบุรุษอยากบอกว่าเดี๋ยวเรากำลังจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จะมี partner มาช่วยหรือมีคนมาช่วยเนาะ หรือบางคนอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ เจอ soulmate เจอคู่ เจออะไรอย่างงี้นะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องอื่นเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเจอได้เจอสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ มีคนมาช่วยเหลือ มีคน support นะคะ อ่า แล้วก็เหมือน เหมือนทุกอย่างมันก็จะออกมาค่อนข้างโอเคนะคะ แบบดีอะ ไพ่ก็สวยนะ happy ลันลานะคะ ในขณะเดียวกันมันก็หมายถึงการที่ว่าเราอาจจะมีเหตุการณ์ให้เราต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะ ให้เลือกจากสิ่งที่มาจากใจเราที่สุด มาจากสิ่งที่เราชอบนะคะ มันอาจจะต้องผ่านการทำงานกับตัวเองนะคะ จะผ่านจิตใต้สำนึกต่างๆนะคะ ผ่านการทำงานกับมุมมืดของตัวเองนะคะ ด้านมืดหรือ shadow ของตัวเอง ทำความเข้าใจปมต่างๆของตัวเองด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าด้วยความที่เรากำลังมาถูกทางนะคะ ได้ทำสิ่งที่เราชอบเงี้ย มันอาจจะมีคำพูดติฉินนินทา คำอะไรจากคำคนอะไรที่ทำให้เราคิดมากนะคะ ซึ่งคำเหล่านั้นมันอาจจะไปสะกิดต่อมที่เราอาจจะรู้สึกอยู่แล้วไปกระทบปมของเรานะคะ ทำให้เราคิดมาก ทำให้เราแบบไม่สบายใจนะคะ แต่ก็เขาบอกว่าท่านพันบรรพบุรุษของท่านก็บอกว่าไม่ต้องไปฟังเสียงรอบข้างนะคะ ให้ฟังเสียงของตัวเอง แล้วก็แยกแยะพิจารณาว่ามันเป็นเสียงไหน มันเป็นเสียงที่เป็นประโยชน์กับตัวเรา หรือเสียงไหนเป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อผิดๆนะคะอ่าเสียงข้างในของเราก็ก็ต้องแยกแยะเหมือนกัน แต่เสียงข้างนอกอ่ะก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะ ให้เราตั้งใจทำงานของเราให้ดีที่สุดนะคะ ทุ่มเทกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ คุณจะรู้เองว่ามันคือเรื่องอะไร บางคนอาจจะเป็นสะกิดไปถึงเรื่องงานนะคะ บางคนอาจจะเป็นความรักอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แต่แน่นอนว่าคุณน่าจะมีความสุขดีนะคะ แต่ว่าก็อาจจะต้องระวังคำคนนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งหลั่นล้ามากนะคะ การฝึกฝนหรือการพัฒนาก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะ บรรพบุรุษบอกว่าบ้านของอาจจะมีบ้านที่เป็นบ้านดั้งเดิมอยู่นะคะ บางคนอาจจะอยู่หอพักหอคอนโดนะคะ ก็ลองนึกถึงบ้านเดิมที่อยู่นะคะ หรือบางคนที่อยู่บ้านอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีสวนมีอะไรต้นไม้ดอกไม้ต้องดูแลนะคะ อันนี้ก็ drought นะคะ ความแห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีเตือนว่าเออกลับไปดูแลอะไรที่บ้านบ้างนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นต้นไม้ดอกไม้อย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องคนที่บ้านนะคะ หรือว่าเรื่องที่บ้านที่เราไม่ได้จัดการไม่ได้สะสางปล่อยค้างทิ้งไว้ อาจจะถึงเวลาต้องมาดูแลนะคะ หรือมาเอาใจใส่บ้างเนาะ แล้วก็ให้เรารู้จักมองเห็นความดีในตัวผู้อื่นบ้างนะคะ ในสิ่งที่มีคนทำให้นะคะ บางทีเราอาจจะเคยชินนะคะ หรือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราขาดแคลนนะคะ เราต้องการให้คนโน้นคนนี้ทำให้ตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ never enough มามันเหมือนกับว่า เราไม่ค่อยพอใจอะค่ะกับสิ่งที่มีมีคนมอบให้นะคะ เราอาจจะเคยชินกับมันนะคะ บรรพบุรุษก็เลยบอกว่าให้เราแคร์คนอื่นบ้างนะคะ ให้เราเห็นค่าของสิ่งที่ที่คนอื่นทำให้นะคะ แล้วก็รู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีขอบคุณกับสิ่งที่ได้รับนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคร่ำเคร่งมากนะคะ นี่แบบเหมือนคนที่แบบ เออ โอเค ตั้งใจทำงานฝึกฝนมากนะคะ บางทีก็ผ่อนคลายบ้างนะคะ หัวเราะทำอะไรร่าเริงไปเล่นนะคะ ไปสนุกไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนอาจจะรู้สึกว่าต้องรักษามาตรเคร่งขรึมตลอดเวลาอะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะรู้สึกพอเป็นผู้นำหรืออาจจะรู้สึกต้องรับผิดชอบเยอะ ไม่กล้าเล่น ไม่กล้าที่จะเป็นของตัวของตัวเอง ไม่กล้าที่จะปลดปล่อยนะคะ บางทีหัวเราะบ้างนะคะ จะทำให้บรรยากาศในบ้านนะคะ หรือแม้แต่ตัวคุณเองอะค่ะ มีความสุขขึ้น คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ Freedom I possess the power and the free will to create my own happiness นะคะ เรามีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปแขวนกับคำนินทาต่างๆนะคะ เรารู้ดีว่าสิ่งใดที่จะทำให้เรามีความสุขนะคะ เดี๋ยวคุณอาจจะได้ค้นพบมันเร็วๆนี้นะคะ เราเป็นเจ้าของความสุขของตัวเองนะคะ เรารู้ว่าเรามีความสุขแบบไหน อะไรคือความสุขของเรานะคะ มันไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะคะ แล้วอาจจะไม่มีใครเหมือนเรานะคะ บรรพบุรุษก็อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ตั้งใจทำสิ่งที่เป็นเป็นหน้าที่ สิ่งที่มันเป็นสิ่งความชอบ มันเป็น Life Purpose เป็น soul ของเราให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปแคร์คนอื่นบ้าง แต่ก็ผ่อนคลายบ้างนะคะ หัวเราะรู้จักไปเล่นบ้าง แล้วก็มีการดูแลบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปไปอาจจะเป็นธุระหรือเป็นอะไรต่างๆ ที่เราทิ้งไว้ไม่ยอมสะสาง เขาก็บอกให้เราเริ่มไปดูไปสะสางบ้างนะคะ แล้วก็สนใจคนในบ้านมากขึ้นนะคะ หรือสนใจครอบครัวนะคะ ให้ความสุขหรือให้เวลากับพวกเขามากขึ้นนะคะ นี่คือข้อความจากบรรพบุรุษของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เป็นแนวทางได้นะคะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ นี่ Red Jasper นะคะ บรรพบุรุษอยากบอกอะไรนะคะ คนที่เลือกกองที่สอง Energy ก็ต่างกันนะคะ กับกองแรก โอเค Openness Luck โอเค คนที่เลือกกองที่สองนะคะ Red Jasper บรรพบุรุษอยากบอกว่าตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณจะลุยแล้วนะคะ แรงมีเท่าไหร่ก็ใส่ไปนะคะ ถึงเวลาลงมือทำ action แล้วนะ คุณอาจจะเพิ่งผ่านช่วงที่วางแผน เกิดไอเดีย ตกผลึก อะไรอย่างเงี้ย คิด strategy ต่างๆนะคะ ท่านอยากจะบอกว่า ถึงเวลาที่คุณจะต้องลุยแล้วนะคะ ตอนนี้มีแรงนะคะ ก็ใส่เข้าไปเยอะๆนะคะ ใส่เข้าไปให้เต็มที่เนาะ อาจจะมีเรื่องของทางกฎหมายนะคะ เรื่องทางเอกสารเนาะ อันนี้ถ้าแปลแบบตรงตัวเนาะ ว่าช่วงนี้ก็ให้ดูดีๆนะคะ มันจะมี มันจะมีเรื่องที่ให้คุณต้องตัดสินใจนะคะ ให้คุณทำ transaction ทำธุรกรรมนะคะ ติดต่ออะไรพวกนี้เนาะ ให้คุณทำแบบรอบคอบแล้วก็มีสตินะคะ แต่อีกในหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณทำหรือลงมือต่างๆเนี่ย ให้ทำด้วยความถูกต้องเที่ยงธรรมนะคะ เที่ยงธรรมทั้งต่อตนเอง แล้วก็ต่อผู้อื่นด้วยนะคะ มันไม่ให้มันเบียดเบียนตัวเอง แล้วก็ไม่ให้มันเบียดเบียนผู้อื่น แล้วก็ไม่ให้เป็นผิดกฎหมายนะคะ ให้ทุกคนได้รับประโยชน์นะคะ เป็นประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่าย ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบ หรือไม่มีใครได้เปรียบกว่าใครนะคะ แล้วก็ให้เราคำนึงถึงความถูกต้องนะคะ ของสิ่งที่เราทำนะคะ มันคือการลุยของเรานะคะ มันอยู่บนพื้นฐานของความที่แบบถูกต้องมีสติ แล้วก็มีความยุติธรรม มีความเที่ยงธรรมนะคะ ลองพิจารณาว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะคะ บางคนอาจจะไปสะกิดโดนเรื่องงาน บางคนอาจจะเป็นเรื่องความรัก อาจจะเป็นเรื่องชีวิตนะคะ แล้วแต่ หรืออาจจะบางคนอาจจะนึกถึงโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่ง งานใดงานหนึ่ง หรือ issue ใด issue หนึ่งก็ได้นะคะ ให้คนหนึ่งว่าเออ มัน มันถูกต้องไหมนะคะ มันเที่ยงธรรม มันยุติธรรมไหมนะคะ ถ้ามันผิดเนี่ย แปลว่าคุณมาผิดทาง เขาบอกว่าให้คุณทำให้มันถูกต้องนะคะหรือว่าใช้สิ่งนี้เป็นที่ตั้งนะคะ แล้วออกไปพบปะสังสรรค์เจอผู้เจอคนบ้างนะคะ โควิดนี้นะคะ เราอาจจะออกไปไหนไม่ได้นะคะ ก็อาจจะแบบ catch up นะคะ ติดต่อเพื่อนฝูง หรือว่าสร้าง connection นะคะ อาจจะเป็นทางออนไลน์ไปก่อน เพื่อ make connection นะ ไม่ให้ ไม่ให้หายไปนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ มันจะสำเร็จนะคะ นี่เป็นภาพของการเฉลิมฉลองด้วยนะคะ เป็นเรื่องดีๆนะคะ เป็นเรื่องของการที่มีคนเข้ามาแสดงความยินดีนะคะ หรือเป็นเรื่องเฉลิมฉลองเนาะ ก็เดี๋ยว คุณก็จะได้รับรางวัลของสิ่งที่คุณภาคเพียรทำมานะคะ คือเขาจะบอกว่าคุณลุยไปก็จริงใช่ไหมคะ สิ่งที่อยากจะบอกเพิ่มเติมนะคะ ก็คือคุณได้รับการดูแลนะคะ จากบรรพบุรุษท่านดูแลคุณอยู่เนาะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณโชคดีจังเลยอะไรต่างๆ ที่แบบมันทำท่าจะติดขัดนะคะ มันก็จะคลี่คลายลงไปได้ หรือว่าถ้าใครที่ไม่รู้สึกว่ามีอุปสรรคนะคะ ก็จะรู้สึกว่าโอ้ยโชคดีจังนะคะ อยากจะทำอะไรอยากจะคิดอะไรขึ้นมานะคะ ก็มีโชคช่วยตลอดนะคะ หรือว่าก็มีโอกาสงามๆเข้ามานะคะ แต่อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านั้นจะมานะคะ ท่านจะมาต่อเมื่อมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ มันไม่ใช่สิ่งผิดหรือเป็นสิ่งที่เป็นสีเทาหรือเป็นอะไรแบบนี้นะคะ หลักก็จะมานะคะ แล้วก็นี่คุณได้สองใบนี้นะคะ มีความเกี่ยวข้องกัน ก็คืออย่างตรงนี้ก็คือให้คุณเปิดใจนะคะสำหรับโอกาสต่างๆที่จะเข้ามานะคะ หรือแม้แต่ผู้คนนะคะที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ หรือเปิดโอกาสให้กับอะไรที่คุณไม่คุ้นเคยนะคะ เข้ามาด้วย แล้วคุณจะเห็นโชคดีต่างๆที่เข้ามาเยอะมากนะคะ คุณอาจจะต้องการเวลาเกี่ยวกับความสัมพันธ์บ้างนะคะ ถ้าคนโสดเนี่ยอาจจะหมายความว่าคุณอาจจะเหงาอยากจะมีคู่นะคะ อาจจะได้เจอโรแมนต์เล็กๆนะคะ เข้ามานะคะ ก็ตอบไม่ได้ว่าจะเป็นคู่แบบแท้หรือเปล่า แต่ว่าน่าจะทำนำความชุ่มชื่นใจมาให้คุณนะคะ แต่ถ้าคนที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้วนะคะ บรรพบุรุษบอกว่าเออให้ไปใช้เวลากับแฟนมากขึ้นนะคะ ให้ใช้เวลากับคนรักมากขึ้น อย่ามัวแต่ทำแต่งานทำแต่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าความรักอะค่ะอยากจะให้ยึดถือความถูกต้องเป็นหลักนะคะ ถูกต้องก็คือไม่ไปผิดลูกผิดเมียใครนะคะ ไม่ไปเป็นมือที่สามของใครนะคะ ไม่ไปเป็น third party ไม่ไปทำให้เขาแตกแยกกันนะคะ ให้เวลากับความรักบ้างนะคะอืมนี่คือสิ่งที่บรรพบุรุษอยากบอกนะคะ แล้วก็คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ judgment I understand that everyone has their own unique path and challenge นะคะ มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ แต่ละคนเนี่ยมีทางเดินนะคะ มี background มีความชอบ มีความโดดเด่น แต่ละคนไม่เหมือนกัน เราไม่ควรจะไปตัดสินใครนะคะ เราควรทำด้วยการเคารพเพื่อนมนุษย์นะคะ แล้วก็ justice กับ judgment มาด้วยกันนะคะ ก็คืออย่าตัดสินคนอื่นด้วยอคตินะคะ เราต้องทำให้ด้วยใจเที่ยงธรรมนะคะ และด้วยความเมตตาด้วยกล่าวว่าเออทุกคนมีเส้นทางเป็นของตัวเอง ทุกคนมีชีวิตมีความชอบหรือมีอะไรเป็นของตัวเองนะคะ อย่าตัดสินด้วยอคติให้ตัดสินด้วยความยุติธรรมนะคะ เท่าเทียมกันนะคะ กองนี้ค่อนข้างออกมาดีนะคะ ก็มีความ straight forward นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ นี่ก็คือข้อความจากบรรพบุรุษที่ส่งต่อถึงคนที่เลือกกองที่สองนะคะ โอเค คนที่เลือกกองที่สามนะคะ Green Evangeline นะคะ โอเค สิ่งที่บรรพบุรุษนะคะ อยากจะบอกคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ท่านอยากจะบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนมันมีเรื่องมีราวที่อาจจะไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นนะคะ แต่มันเป็นการเติบโตบางอย่างเพื่อให้คุณไปสู่บทใหม่ของชีวิตนะคะ มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ มันบางคนอาจจะเลิกกับแฟน บางคนอาจจะย้ายบ้านเปลี่ยนงานหรือว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แต่มันมักจะเป็นในลักษณะที่มันจะต้องจบจากอะไรไปก่อน จากอะไรบางอย่างไปก่อนนะคะ มันไม่ได้หมายถึงการตายจริงๆนะคะ แต่มันหมายถึงการที่มันเป็นสัจธรรมว่าบางอย่างจะเกิดใหม่ขึ้นได้ มันต้องผ่านการจบหรือการจากหรือการตายไปก่อนนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าตายจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะตกใจนะคะ ภาพอาจจะค่อนข้างน่ากลัวนิดนึง มันเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะคะ มันเป็นช่วงที่มีบางอย่างจบลงแล้วบางอย่างก็เกิดขึ้นใหม่นะคะ คุณจะมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะรู้สึกไม่โอเคกับมันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันจะนำไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่ของชีวิตเนี่ยนะคะ นี่คือ Ace of Swords มานะคะ คุณจะได้เริ่มใหม่ มันมี challenge ใหม่ขึ้นมา มีบทใหม่เข้ามาให้คุณได้แบบลุย ให้คุณเดินหน้าทำความรู้จักนะคะ แล้วมีปลายทางอันสวยงามนะคะ ตอนต้นมันอาจจะขรุขระหรือว่าอาจจะลำบากไปบ้างนะคะ แต่ว่ามันเป็นบทใหม่ของชีวิตที่จะทำให้คุณเนี่ยค้นพบศักยภาพของตัวเองนะคะ ค้นพบความเชื่อมั่นในตัวเอง potential ต่างๆนะคะ บางคนอาจจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ spiritual growth มากขึ้นด้วยนะคะ เป็นเรื่องดีนะคะ อาจจะได้มีหน้าที่การงานใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะได้ย้ายที่อยู่นะคะ ย้ายงานเปลี่ยนแปลงงานนะคะ แล้วก็ได้ปรับสมดุลตัวเองนะคะ ในมิติต่างๆของชีวิต บางคนอาจจะเคยใช้ชีวิตหนักๆมานะคะ ทำงานหนัก work hard party hard นะคะ play hard มากๆ จนร่างกายพังสุขภาพพังนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ดูแลแฟนไม่ดูแลครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พังมาก่อนนะคะ นี่ก็มันเหมือนมันจะพอมันจบบางอย่างนะคะ แล้วมันก็เริ่มต้นใหม่นะคะ คุณจะได้เรียนรู้การปรับสมดุลของชีวิตนะคะ การ balance ทั้งชีวิตส่วนตัวนะ ชีวิตการงานหรือการพัฒนาตัวเองอะไรต่างๆนะคะ บางคนอาจจะได้ย้ายที่อยู่อะไรเงี้ย ให้คุณ flow นะคะ flow ไปกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงการจบบางอย่าง เพื่อรู้ว่ามันจะกำลังเริ่มต้นใหม่นะคะนำไปสู่บทเรียนใหม่ของชีวิตมันก็เติบโตให้คุณปล่อยไปตาม flow ยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์ อย่าไปต่อต้านนะคะ หรืออย่าไปบ่นโวยวายหรือรู้สึกคับแค้นโชคชะตานะคะ ให้คุณมองดูว่าเออคุณจะสถานการณ์นั้นๆนี้ๆเนี่ยคุณจะทำมันอย่างไร รู้สึกสนุกกับมันไหลไปตาม flow นะคะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างสง่างามนะคะ ด้วยความเข้าใจว่ามันเป็นธรรมดาของชีวิตนะคะ มันเป็นกลไกนะคะ ทุกอย่างไม่มีอะไรคงที่ให้เราน้อมรับมันด้วยความสง่างามนะคะ ให้รู้ว่ามันเกิดขึ้นมันดีที่สุดสวยงามที่สุดสำหรับเราเสมอนะคะ ยอมรับมันด้วยความสง่างาม trust the process นะคะ เชื่อมั่นศรัทธาในขั้นตอนต่างๆของชีวิตนะคะ ว่ามันจะนำไปสู่การเรียนรู้คือเติบโตไปสู่ ชีวิตที่ดีขึ้นไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกอย่างมันจะเป็นไปเพื่อให้คุณเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ บางอย่างมันอาจจะดูขรุขระรุนแรงนะคะ หรือรู้สึกว่ามันไม่น่ามันไม่สะดวกสบายไม่ราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าให้ trust นะคะว่าแล้วมันก็จะดีขึ้นแล้วมันก็จะผ่านไปแล้วมันก็จะทำให้เราได้เห็นอะไรต่อมีอะไรมากขึ้นนะคะ อย่างที่บอกเนี่ยค่ะนี่มาพร้อมกันเลยนะคะ temperance กับ play นะคะ ให้เรา flow นะคะ ให้เราแบบ enjoy สนุกไปตามคลื่นของชีวิตนะคะ สถานการณ์ต่างๆที่นำมานะคะ สถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาให้เราปล่อย flow ปล่อยไหลนะคะ ไม่ได้ปล่อยไหลแบบไม่มีสตินะคะ คนละอย่างกันคือเรามีสติรู้เท่าทันแต่ว่าไม่ต้องไปต่อต้านนะคะ แล้วก็ enjoy กับมันสนุกกับมันหาข้อดีจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เหมือนมองสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตมองสิ่งที่เข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องท้าทายว่าอ่ะตอนนี้ชีวิตกำลังจะส่งอะไรเข้ามาให้เรา แล้วเราจะทำได้ดีที่สุดในสถานการณ์นี้ได้อย่างไร คือ bring the best version ของคุณนะคะ ออกมาในสถานการณ์นั้นๆนะคะ แล้วทำด้วยความสนุกสนานนะคะ ไม่ต้องทำด้วยความทุกข์ทรมานนะคะ แล้วมันจะผ่านไปได้แบบมีความสุขนะคะ คุณจะเติบโตแบบที่คุณรู้สึกดีกับตัวเองในทุกย่างก้าวของชีวิตนะคะ เพราะอยากให้คุณมีความสุขตลอดระยะทางแห่งการเปลี่ยนแปลง ความสุขไม่ได้อยู่ปลายทางนะคะ ความสุขอยู่ระหว่างทางนะคะ ที่คุณผ่านไปนะคะคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ I acknowledge my fear but I replace it with the insight of awareness นะคะเนี่ยค่ะ การเปลี่ยนแปลงต่างๆ มันย่อมมีความกลัวนะคะ คุณก็เข้าใจรับรู้ว่ากลัวนะคะ แต่ว่าคุณก็รู้ตัวค่ะ พอรู้ตัวแล้วคุณก็จะเหมือนเราเป็นคนควบคุมมันได้นะคะ เราไม่ปล่อยให้ความกลัวเนี่ยมันควบคุมเรานะคะ พอเรารู้ตัวเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะจัดการกับมันได้เองนะเราก็แค่รู้ตัวแล้วก็ปล่อยมัน แล้วก็วางไปนะคะ ก็จะทำให้คุณใช้ชีวิตไปตาม flow ได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะ ก็นี่คือข้อความจากบรรพบุรุษนะคะของคนที่เลือกกล่องที่สามค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะจะเป็นหัวข้ออะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ